สวัสดีครับ FIFA Mobile เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็มีการอัปเดตนะครับ จะเป็นอีเวนต์ตัวล่าสุดนะครับ ก็คือ Fearless ยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำอีเวนต์ Fearless ยี่สิบสาม นะครับผม ก็ทำการอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัวอีเวนต์ได้เลยครับผม มาที่ตัวอีเวนต์ของ Fearless ยี่สิบสาม นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นโทเค็นฝั่งซ้ายนะครับ เป็นโทเค็นที่ใช้ในการเดินตารางนะครับผมก็คือตัวนี้จะให้มาที่ สิบห้า นะครับผมก็คือให้มาโดยที่ทางการอัปเดตมานะครับผมมาด้านล่างนะครับจะเป็นตั๋วหมายเลขหนึ่งนะครับ ตั๋วนี้จะต้องทำการเก็บนะครับผมแล้วก็ตั๋วเบอร์สองนะครับจะมีตั๋วเบอร์หนึ่งตั๋วเบอร์สองนะครับได้มายังไงนะครับก็คือต้องใช้โทเค็นนะครับก็คือเป็นการแลกตั๋วนะครับทั้งเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองนะครับผมตรงนี้มาดูทางด้านขวานะครับ ตัวนี้ก็จะมีตั๋วด้วยกันสี่ตั๋วนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ ตรงนี้ก็ดูตรงนี้ครับ ในการได้ตั๋วนะครับเบอร์หนึ่งนะครับคูณหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้โทเค็นนะครับโทเค็น Fearless ยี่สิบสามนะครับจำนวนสิบห้านะครับ ก็จะได้ตั๋วหมายเลขหนึ่งมานะครับ คูณด้วยหนึ่งนะครับทำการสะสมไปเรื่อยๆนะครับผม ตั๋วตัวนี้นะครับ ก็จะทำการ refresh ใหม่นะครับ ทุก ทุกๆวันนะครับผมตรงนี้ก็เหลืออีกมา ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็ทำการ refresh ใหม่นะครับผมมาดูตัวต่อมานะครับ จะเป็นตั๋วหมายเลขสองนะครับ ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้จะเปิด อีกครั้งใน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็รอเวลาเปิดนะครับผมก็คือเก็บสะสมโทเค็นนะครับ แล้วก็มาใช้ตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะได้เป็นตั๋วเบอร์สองนะครับผมตัวนี้ก็จะใช้จำนวนโทเค็นสิบห้า เช่นกันนะครับผมแล้วก็ส่วนลำดับต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขตั๋วตัวต่อมานะครับ ก็คือตัวนี้จะเปิดใน สี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ก็คือทุกๆตั๋วนะครับ ก็คือจะเก็บได้เพียงหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะรอ refresh ใหม่นะครับผม ส่วนทางด้านขวาครับมาดูตรงนี้ครับ ก็จะใช้ตั๋วนะครับ ทั้งเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองนะครับในการแลกนักเตะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันครับ ก็คือจะเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ตรงนี้ก็จะใช้ตั๋วจำนวนนะครับ ก็คือจะใช้ตัวนี้ก็จะใช้ตั๋วเบอร์หนึ่งนะครับจำนวนสามใบด้วยกันนะครับ แล้วก็ตั๋วเบอร์สองก็จำนวนใช้จำนวนสามใบเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็จะแลกเป็นนักเตะนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมจะแลกได้ทั้งหมด สิบสอง ครั้งด้วยกันนะครับผม ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปดูนะครับ นักเตะที่ได้นะครับก็ โอ วี อาร์ ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ แล้วก็สูงสุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ จะเป็นเนย์มาร์นะครับผม ตรงนี้ก็เก็บสะสมมาแลกกันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อมาครับ แลกตัวต่อมานะครับ ตัวนี้จะเป็นวิวัฒนาการระดับสามนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ วิวัฒนาการระดับสามนะครับตรงนี้ก็จะใช้ตั๋วผู้เล่นนะครับก็คือตั๋ว เบอร์หนึ่งนะครับก็คือจำนวนหกใบนะครับแล้วก็ตั๋วเบอร์สองจำนวนหกใบเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับจะเป็นวิวัฒนาการระดับสามนะครับก็คือจะสูงขึ้นมานะครับปรับระดับขึ้นมาก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ แล้วก็ต่ำสุดที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านั่นเองนะครับตรงนี้ก็เก็บสะสมไว้นะครับแล้วก็สามารถแลกได้ทั้งหมดหกครั้งด้วยกันนะครับผมครับช่องสุดท้ายจะเป็นวิวัฒนาการระดับห้านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับผม วิวัฒนาการระดับห้านะครับจะใช้ตั๋วเยอะที่สุดนะครับตรงนี้ก็จะใช้ตั๋วเบอร์หนึ่งอยู่ที่สิบใบนะครับแล้วก็ตั๋วเบอร์สองนะครับอยู่ที่สิบใบเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นวิวัฒนาการนะครับตรงนี้จะเป็นระดับห้านะครับ ก็คือจะสูงสุดที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับวิวัฒนาการระดับห้านะครับแล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม ตรงนี้นะครับส่วน การแลกนะครับจะได้ทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะครับส่วนของวิวัฒนาการระดับห้านั่นเองนะครับผมจะแลกได้สามครั้งด้วยกันนะครับ ลำดับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงช่องที่สองนะครับ Fearless ยี่สิบสามนะครับตรงนี้ ช่องส่วนนี้นะครับ ก็จะใช้ เป็นโทเค็นในการแลกเช่นกันครับก็คือใช้จำนวนห้าสิบ โทเค็นด้วยกันนะครับมาแลกตัวผู้เล่นนักเตะนะครับมีทั้ง skill boost นะครับ แล้วก็มีทั้งเงินเขียวนะครับแล้วก็เงินทองนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับ ทั้งหมดก็ตรงนี้จะเป็นการสุ่มทั้งสิ้นเลยนะครับผมก็จะมีตรงนี้จะแลกได้เรื่อยๆนะครับก็คือจะใช้โทเค็นจำนวนห้าสิบโทเค็นด้วยกันนะครับในการสุ่มนะครับผม แล้วก็ส่วนด้านขวามือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการเดินตารางหมดเป็นการปลดล็อกนะครับในการใช้โทเค็นแต่ละครั้งนะครับจำนวนสิบครั้งนะครับก็จะปลดล็อกนะครับตรงนี้ก็จะ เลือกได้หนึ่งครั้งนะครับตรงนี้จะใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตัวต่อมานะครับตอนนี้จะเป็นระดับการได้เสื้อนะครับเสื้อชุดผู้เล่นนะครับเป็นกิจนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ จะใช้โทเค็นนะครับในการ ปลดล็อกแล้วนะครับก็คือมา ทั้งสิบห้าครั้งนะครับในการปลดล็อกแล้วนะครับก็จะได้เสื้อ หนึ่งชุดนะครับผม แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็น ปลดล็อกที่ยี่สิบนะครับผมตรงนี้ก็จะ ปลดล็อกได้ตัวผู้เล่นหนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมในการสุ่มนะครับผมจะได้จำนวนหนึ่ง หนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัญชีนะครับแล้วก็ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็น เหรียญทองนะครับเหรียญทองตรงนี้นะครับใช้ในการเทนั่นเองนะครับเหรียญทองนะครับก็จะได้ที่ห้าล้านนะครับตรงนี้ก็จำนวนยี่สิบห้าครั้งในการปลดล็อกนะครับแล้วก็ ลำดับต่อมาก็เป็นจำนวนสามสิบครั้งในการปลดล็อกนะครับตรงนี้ก็จะได้ New Generation นะครับก็คือหนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับแล้วก็ลำดับสุดท้ายครับ จะเป็นสามสิบครั้งในการปลดล็อกนะครับตรงนี้ก็จะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับในการสุ่มตัวผู้เล่นนะครับได้ตัวนักเตะนะครับตามนี้เลยนะครับส่วนการหาโทเค็นนะครับการหาโทเค็นก็คือทำได้โดยกิจประจำวันนะครับผมตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ การรับโทเค็นนะครับก็จะส่วนนี้เลยครับจะเป็นการทำกิจประจำวันแต่ละครั้งนะครับก็จะได้โทเค็นเพิ่มมานะครับก็คืออันดับแรกนะครับจะเป็นเอ่อ วี เอส เอ สามครั้งนะครับได้คูณห้านะครับแล้วก็ตัวต่อมาครับคือการยิงสามสิบประตูนะครับตรงนี้ก็จะได้โทเค็นคูณสิบนะครับแล้วก็ตัวต่อมาด้านล่างสุดนะครับจะเป็นการยิงห้าสิบประตูนะครับได้ห้าสิบประตูจะได้ โทเค็นมาคูณสิบนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกิจประจำวันนะครับในการรับโทเค็นเพิ่มเติมนะครับของ เฟอร์เลสยี่สิบสามนั่นเองนะครับผมยังไงคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับสนุกกับเกมนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ